เอาละครับเข้าสู่ช่วงนี้ครับจะเป็นช่วงหักหลังผู้ชาย
ครับ อ่า
แล้วก็เพศตรงข้ามด้วย จ๋าครับมีแฟนเนี่ยนะครับเคยคบนานสุดกี่ปีครับ
ห้าค่ะ
ห้าปีเลิกกันทำไม ใครเลว
จะอยากแต่งงาน
จ๋าอยากแต่งงาน
ฮะ จริงเหรอ
ใช่
โอ้อายุยังน้อยอยู่เลยสามสิบห้ายังไม่ต้องรีบแต่งก็ได้
คบกันตั้งแต่ตอนม หก
ยัง
<laughs> เอายังเหรอ
ปีนี้สามสิบสี่เท่านั้นเอง
แล้ว
อ๋อ
ยังไงยังไงทำไมถึงเลิกกันเพราะอยากแต่งงานเหตุผลอะไรเนี่ย
อืม ก็คบกันมาตั้งแต่ม หกแล้วอ่ะ
เออ
<clears throat> จนแบบเรียนจบปีสี่แล้วเขาก็ไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตอ่ะ
อ๋อไม่มีอะไรพัฒนา
อืมอะไรแบบเนี้ย
อืมมันยังอยู่ในช่วงหางานไง
อ๋อคนที่บอกว่า
ช่วงเพิ่งเริ่มไง
ไม่เขาก็แบบ
คนที่บอกว่าไม่รู้สึกอะไรตั้งแต่สาม
เออ
เออ
ปีแรก
ใช่ใช่เหมือนเขาเคย
สายเลนเดอร์ ต้องมีท่าเธอบ้าง
<laughs> ใช่
หนูพี่เอพี่เพนจริงเลยท่าเนี่ย
เออ
เออยังไง
ก็ประมาณนั้นนะ
หนุมานโหนสลิง
<laughs>
ครับถ้าท่าเยอะหน่อยก็ก็ไม่เบื่อ
เออ
ไม่หรอกเขาก็ท่าเยอะแหละแต่แบบก็เบื่อเพราะความท่าเยอะอะแบบเหนื่อยก็อย่างที่บอกเออเหนื่อยแล้วอะอยากพักผ่อนอะไรเงี้ยไม่หยุดอยู่
อ๋อ เออ
ถ้ากบกระโดดอึบอึบ
ได้ <laughs> อันนี้คิดได้ไง
อ่าอ่าต่อต่อต่อทำไมถึงเลิกกันเพราะว่าอยากแต่งงาน
ค่ะ อืม
แล้วไปบอกเขาว่า
ขอแต่งงาน
ว่ายังไง ว่ายังไง
เลิกกัน
เออ
ไม่แต่ตลอดเวลาที่คบกันมาห้าปีก็แบบไม่เคยทะเลาะกันเลยแต่เคยทะเลาะกันแค่ครั้งเดียว เขาเคยแอบไปมีคนอื่นครั้งหนึ่งเพราะว่าจ๋าทำงานทำแต่งานทำงานหนักมากอะไรเงี้ยแล้วไม่มีเวลาให้เขาก็เลยทะเลาะกันช่วงนั้น
อืม เออ
อ๋อ
เขาก็เลยไปมีคนอื่นแล้วสุดท้ายเขาก็ต้องกลับมาตายรัง
เออ
พอกลับมาตายรังแล้วกลายเป็นเหมือนเราก็ยังก็รักเขาละแต่แบบความรู้สึกมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วอะ
อ๋อ อ๋อ
เฉยๆละ
อืม
เพราะเราก็ยังแบบใช้ท่ากบอยู่
อ่ะ
เออ
ไม่ใช่แล้ว
<laughs> ท่ากบครับ
ครับครับ
เออยังไงต่อ
แล้วไงต่อ
ก็นั่นแหละก็ประมาณนั้นก็เลยแบบตอนตอนมาสุดท้ายก็เลยบอกเขาว่าเออแบบ
เราเลิกกัน
แล้วเราเราคบกันมาห้าปีแล้วแต่อยากแต่งงานคิดว่าจะทำยังไงกับชีวิตได้บ้าง
อืม อ่า
เขาก็บอกเขาไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนอะไรทางนั้นก็เลยแบบเอองั้นเราก็เลิกกันเถอะ
อ่า โอ
โอ้
้
กันง่ายๆอย่างนี้เลย
เศร้าเศร้าเลยแล้วหลังจากนั้นมีแฟนใหม่ไหมฮะ
อืม มีค่ะ
อีกกี่วันครับ
สามวัน
อีกสามวันนะครับผม
เออทำไมผู้หญิงถึงได้มีแฟนได้เร็วมากขนาดนี้เพราะอะไรครับ
ก็ถามพี่แพทดีพี่แพทก็ยังมีเป็นรายชั่วโมงเลยนะ
อุ้ย
อุ้ย เราเล่น
ผมเปิด
อุ้ย
เราเล่น
ฟรีแลนซ์คิวแน่น
โอ้อุ้ย
ของหนูเป็นรายวันเลย
บ้านจะแตกบ้านจะแตก
พี่แพทนี่ไม่หยุดใช่ไหมแม่
เอาแล้วไง โอ้ยว่าสองคนไปเปิดโรงแรมเลย
โอ้
โอ้ยตายแล้ว
หนุมานโหนสลิง
โอ้ย
ครับ
ไป
น่ากลัวพี่ช่วยหนูด้วย
ไปใช้ห้องน้ำพม่าไหม
อ่ะต่อครับต่อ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 
อ่าต่อเห็นบอกอะไรนะหักหลังมีหักหลังผู้ชายด้วย
อ่ะยังไงสามวันสามวันแล้วก็ไปมีคนอื่นได้เลยแล้วไม่รู้สึก
เออ
ไม่ล้อเล่นก็ไม่ได้แบบสามมาหรอกก็ประมาณสามเดือน
อ๋อ
แล้วค่อยไปมีแฟนใหม่เพราะตลอดเวลาก็คิดอยู่แล้วว่าแบบ
ครบร้อยวันพอดีเลย
ไม่ได้เผาไม่ได้ตาย
<laughs>
แฟนเขาไม่ได้ตายอ่า
เอาหมายถึงว่าครบเวลาทำใจพอดีเก้าสิบวันเขาบอกคน
อืม
อ๋อ
เรามักจะลืมอะไรในเก้าสิบวัน
ไม่แต่จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกค่ะตั้งแต่เขามีคนอื่นเนี่ย
อ่า
คือเราก็เสียใจหนักมากก็ตั้งแต่วันนั้นเราก็เริ่มทำใจแล้วคือสามปีแรกเขามีคนอื่นปุ๊บอีกสองปีหลังก็คือทำใจแล้วเป็นช่วงเวลา
อืม
อ่า
ที่ต้องทำใจนะ
ครับ
โอ้
สองปีนะที่ทำใจกว่าจะบอกเลิกเขาได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมสองปี
เออเกือบพันวันน่ะ
โอ้โหแล้วระหว่างนั้นเราก็ฟริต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 ไปด้วย
โอ้
เออก็ก็เหมือนแบบก็แกล้งเฟซกับที่บอกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหน่าสงสารผู้ชายคนนั้นมากเลยนะครับไอ้ผู้หญิงเลวโอ้โหผู้หญิงเลวจริงๆอะพี่ชอบอันเนี้ย
นะ ผมนึก
เออ
เออ
ตาผมตาผม ตาเขาแล้วมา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 
เออ
ไม่เอาอ่ะ
โอ้ ให้มันรู้ซะบ้าง
ดีดีผมยอมผมยอมผมยอม
มาตา
เออ
เอออีกที อีกคุณทำอีกที ผมทับหลังเลยนะ
ทับหลัง
อ๋อเหรอ
จะน่าจะหลังเลยใช่ไหมเนี่ยอ่ะ
เออถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมปกป้อง
เพลงเพลงนาลายทับหลังร้องไงนะ
ร้องไงไม่เคยร้องใช่ป่ะ
พี่หนูกลัวแล้วว่า
เออยังไงแล้วแล้วอ่ะ
กลัวบ้าอะไรเห็นเล่นเองอยู่ตลอดเล่นเองโชว์เอง
มาซบเราตลอดเลย
ก็เห็นแกล้งอะจังเลยก็เลยเออ
อ๋อเล่นบ้าง
อ๋อ
เขาบอกเลยหนามที่ไม่หนามบ่ง
อ๋อ
เออบ่มแล้วไง
อ๋อ
โอ้โหมันเลยทีเนี้ย
มามามาให้พี่บงหน่อย บง
โอ้โห
บงแน่บงแน่
นี่เอเอ เออาก็จะกดตูดน้องตลอดเลย
เออกดอย่างเงี้ยถ้าทางชอบด้านหลังนะ
ก็น้องเขาบอกก้นเขาสวย
เอ
เออ
อ่ะเข้าเรื่องเถอะครับเข้าเรื่อง
อ เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
ผมเสียภาพลักษณ์มาก โอ้
โอ้โห
ทำไมสคริปต์
กระเป๋าตังค์ตกเลยนะ
ทำไมสคริปต์เขียนมาแบบนี้นี่
เออวันนี้บอกให้เล่นจัดหนักหลายท่า
เออ
อันนี้มีสคริปต์ด้วยยังไม่เห็นมีสคริปต์เลยนะ
เลยเนี่ย
นี่ไงอยู่บนบอร์ด
นี่ไง
อ๋อเหรอ
นี่ไงเออ
เอออ่ะถามเมื่อกี้หักมันก็ไม่ได้เหมือนหักหลังมันก็เหมือนเลิกปกติ
เออ
อ่า
มีมีเรื่องราวอะไรที่มันมีคอนฟ lict วันนี้ไหมที่เราไปหักหลังเขาหรือว่าเราเคยโดนหักหลัง
หักหลังเขา
มี
แบบ
เหรอ
ชะนีนางอื่นแย่งผู้ชายเรามีไหม
เขา มาแย่งผู้ชายเราหรือว่าเราไปแย่งผู้ชายอื่นเนี้ย
โอ๋ ยอยากจะเล่า
มาเลย
เออมาเลย
เอาโซดามาด้วยกินผสมอะไร
ไม่ใช่คนละเล่ากันเล่าเรื่อง
เออ โดนทั้งหักหลังแล้วก็หักหลังเขา
อ่า
คือผู้ชายคนเนี้ยเป็นผู้ชายที่แบบคุยคุยกันมาแบบก็ก็กำลังจะคบ
อ่า
อืม
ก็มีเขาคนเดียวแหละคุยคุยกันมาแล้วแบบ เหมือนก็มีเพื่อนสนิทคนนึงอะค่ะ
อ่า
สนิทกับเรามากก็เป็นคนแรกที่เราเป็นคนบอกเขาด้วยว่าเนี่ยเรากำลังคุยกับผู้ชายคนนี้อยู่นะ
อืม
แล้วเพิ่งมารู้ตอนหลังว่าเขาแอบไปแบบ
ฟิตกัน
อืม
อืมไปจัดดอกกัน
อืมไปเช็คไปเช็คเครื่อง
แล้วก็เรื่องยังไม่จบแค่นั้น
ยังไงยังไงต่อ
อืม
คือเพื่อนสนิทเราแอบไปคุยกับผู้ชายที่เรากำลังจะคบกับเขา
อ่า
สุดท้ายแล้วเราไม่รู้จะทำไงเราก็เลยแอบคบกับเพื่อนของผู้ชายคนนี้ไปเลย
โอ้แรงกว่า
อ๋อ
เออแล้วก็ได้
เออ
แล้ว
กันจนถึงทุกวันเนี้ย
แล้วแล้วผู้ชายคนนั้นผู้ชายคนนั้นรู้ไหม
โอ้ รู้แล้วล่ะเพราะว่าผู้ชายคนนั้นเป็นแฟนคนปัจจุบันไอ้เพื่อนของไอ้คนที่มาจีบอะ
อ๋อ
โอ้ย
ไม่ก็เขาเป็นคนดีก็เหมือนเราก็เครียดเรื่องผู้ชายคนนี้ใช่ไหม
เราก็ไปปรึกษาแต่จริงๆ
เออเราก็ไปปรึกษ
เออ
เราต้องแอบชอบเขาอยู่แล้วเปล่า
า ก็เขาล่ำอ่ะ
เออแล้วข้างล่างลำเปล่าหมายถึงขานะ
อ๋อ
<laughs> ก็ล่ำนะ
เออ
ช่วงนี้มีเรื่องเครียดไหม
<laughs> น้องไม่เครียดน้องรักแฟนเขาอยู่
เปล่าเมื่อกี้ผมลุกไม่ขึ้น
ก็แบบก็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 เหมือนแบบเออเขาก็เราก็เครียดเรื่องเขาใช่ไหมเหมือนเราจับได้อืมเนี่ยอย่างนี้เลย
อืม ครับครับปรึกษาพี่ได้ครับผม <laughs>
แฟนอีแฟนหนูก็อย่างนี้แหละพี่ตอนแรกอ่ะ
อ๋อปรึกษากันอย่างนี้หลัง
เออ
อืม
จากนั้น
หลังจากนั้นกลับด้วยกันได้ไงก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวคืน
เออ
อืม
นี้ก็คงได้กลับด้วยกันนะฮะ
แต่ว่าของพี่มีม่านดำๆนะตัวเดียว
<laughs>
เออรู้ว่าหนูชอบใช่ไหม
เออแต่ของพี่นี่ห้องห้องน้ำผ้าม่านหมดนะ
คุณจะบ้าหรือยังไง
<laughs> อ๋อเออ
ก็ประมาณนั้นก็เหมือนไม่หรอกแบบ
มาปรึกษาให้คำปรึกษา
มันบังเอิญด้วยแหละที่ที่เขาอ่ะทำกับเราแบบนี้
เออ
เออ
แล้วเหมือนเราก็ hurt ใช่ไหมแบบ
ครับ
เออเพื่อนสนิทเรากับคนกับผู้ชายที่เราไว้ใจที่สุดอย่างเงี้ย
โดนหักหลังอ่ะ
เออ
เออ
เขาไปแอบแบบนะแล้ว
แล้วเราจับได้ไงอ่ะ
เออ
ไปจับได้จังหวะไป
รู้ ไปสู่รู้อะไรเรื่องนั้นเลยไง
ก็หนูเป็นคนฉลาดเกินไปอ่ะ
เออยังไงอ่ะ
ก็เขาโกหกไม่เนียนเขาหลุดออกมาเองทั้งคู่เลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยแบบ เริ่มสังเกตสังเกตอะไรเงี้ยจนสุดท้ายแล้วเขาก็มาสารภาพ
เป็นเพื่อนในวงการนางแบบด้วยปะ
ใช่
อ๋อเป็นเพื่อนในวงการนางแบบ
เหรอเขาสามารถแย่งหนุ่มๆกันได้อย่างนี้มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกันบ่อยไหมในในแก๊งเพื่อน
แต่ว่า ไม่คือคนเนี้ยแบบเราไว้ใจเขาเพราะว่าเขาดูแบบเรียบร้อยดูเป็นคนดีอะไรเงี้ยก็ถึงได้บอกไงผู้หญิงที่เรียบร้อยระวังไว้ดี
อืม
ก็คือหมายถึงว่าเขาชอบแย่งแฟนหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ๆใช่
อื
เหมือนเขามีความต้องการมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ม
เออ
เออ
มีเบอร์เขาไหม
เหมือนแบบ
<laughs>
สวยด้วยนะพี่เพชร
มีเบอร์เขาไหม
เหรอ
เออสวยมากเลยนะผู้หญิงคนนี้อะไรเงี้ย
เออนะฮะ
เอาเบอร์เอาโทรศัพท์พี่มาสิ
เออทำไมไม่แนะนำให้พวกพี่รู้จักบ้าง
<laughs> เออเดี๋ยวว่าวันหลังเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบอร์ไป
เออ
โอเคได้เดี๋ยวเดี๋ยวพวกพี่จะจัดหนักเองนะฮะอ่ะ
เอาเบอร์มาเลยแล้วปิดรายการมาเลยไปจบจ
ค่ะ
<laughs> ยังยังยัง
บ เอายังเอายังนะ
ยังยังเออแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีเรื่องหักหลังแล้วมีเรื่องอะไรที่เพื่อนมาเล่าให้เราฟังแล้วเรารู้สึกแบบโอ้โห
มี
เจ็บเพิร์ดแบบเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนอื่น
มี หอนหอน
อุทาหรณ์
เออ
อุทาหรณ์
บรู
อุทาหรณ์ให้
มีแบบไปกินข้าวแล้วผู้ชายหลอกให้จ่ายตังค์อะไรแบบนี้มีไหม
หอนเฉย เออ
โอ้ยมี
เออไอ้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
เหรอ
ก็ผู้ชายคนนั้นน่ะ
ยังไงอ่ะ
คนไหน
เออมีหลายคน
อ่าเออไม่ต้องบอกว่าเป็นใครก็ได้เอามัน
คนนี้แหละ
มันเกิดขึ้นได้ยังไง
โอ้พี่เพชรพี่เพชรก็ไม่เคยพี่เพชรถ้าเกิดร้านส้มตำมันจะหนีอย่างเดียว
พี่ พี่ให้กินฟรีตลอด
กินอะไรคะ
ไส้กรอก
ไส้กรอกอะไรครับไส้กรอกไส้กรอก
ดีรักกี้
โอ้โห โอ้โหเลือกดีด้วยเนาะโอ้ดีเลือกยี่ห้อดีด้วยนะ
แน่นอนไม่ไม่ให้กินไส้อั่วหรือไส้กรอกอีสานอยู่แล้ว
โอ้โห โอ้มี
ยี่ห้อดีสหซื้อได้ที่ไหนอ่ะ
เออ นั่นเนี่ยบอกแล้วไส้กรอกอีสานมัดจุกเหมือน
เออ ครับผมแหนมแหนมแหนมตุ้มแหนมตุ้ม
แหนมไว้เลย เออ
ค่
เออ
แกะออกมาแถมถั่วฝักยาวด้วย
ะ
เออแถมแถมแถมขิงแถมขิงขิง
<laughs>
อ่าต่อต่อทำไมอะไรมันเกิดขึ้นยังไง
ดอง
ก็แบบผู้ชายแบบคนนึงเขาเข้ามาจีบเราอะไรแบบนี้นะคะ
อายุอายุอายุประมาณ
เพราะเขาชอบคนอายุเยอะอยู่แล้ว
อายุเยอะยังกล้าให้ผู้หญิงออกตังค์เหรอ
อืมเขาอายุประมาณสามสิบ
อ๋อสามสิบยังไม่
อืม
ยังก็ยังโอเคอะไรอย่างเงี้ย
เยอะอะไร เออเออเออ
ยังไม่เยอะเท่าไหร่เพราะตัวเองสามสิบกว่าแล้วไง
ยังเด็กๆยังเด็กๆอยู่
ครับครับ
อ๋อ
เออรุ่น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 
อืมกำลังเคี้ยวอร่อยนะ
อ่า
เกือบๆเลยนะแม่มาอีกแล้ว
เปิดม่านเปิดม่าน
<laughs> เดี๋ยวให้น้องเล่าให้จบก่อนเดี๋ยวเพิ่งรีบเปิด
เออก็เขาก็
เดี๋ยวจบรายการเดี๋ยวให้เปิด
เปิดไปเล่าไป
โอ้โหเปิดไปเล่าไปเดี๋ยวน้องจะเล่าไม่ได้แล้วโอ้โห
<laughs>
โอ้ แล้วไงต่อแล้วเขาพาไปกินข้าว
ค่ะก็เหมือนแบบเขาไปรับจ๋าจากที่ทำงาน
อ่า
อืมก็ค่าน้ำมันไง
เจ๊ก็เลยแบบเออหิว
ยัง
<laughs> เอา
ไม่แต่ว่าเขาไม่ได้คนเดียวไงคือแบบบอกเขาว่าหิวข้าว
เออ
เขาก็เลยโอเคงั้นก็พาไปทานข้าวอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีเพื่อนเขาตามมาด้วยอีกสองคน
อืม อ๋อ
ก็พาเพื่อนมาด้วยสองคนอะไรแบบนี้ค่ะก็กินกับเขานี่แหละแล้วก็แบบ
เออ
พอตอนเช็คบิลอ่ะเออแบบมันดึกแล้วเออเช็คบิลดีกว่าพรุ่งนี้มีงานเช้าพอเช็คบิลเสร็จปุ๊บเขาบอกเออเดี๋ยวเขาไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ครับ
อืม
เขาก็ลุกไปเข้าห้องน้ำค่ะ
อืม
แล้วตอนเช็คบิลใครจ่ายคะ
ก็รอเขามาจ่ายไง
เออเออทำไมเราไม่วางบินเป็นปกติ
ก็ ก็เขาโทรมาบอกว่าเขามีธุระด่วนมากมีปัญหาเขาต้องรีบออก
โอ้โห
โอ้โห สายโหดสายด่วน้
โอ ย
อ่ะแล้วเพื่อนเขาอีกสองคนอ่ะ
ก็ไปด้วยกันหมดเลยไงคะ
อ๋อไปเข้าน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวมา
อ๋อเหรอ โอ
อืม้
โอ้ happy เลยอ่ะ
สุขสันต์วันอังคาร
<laughs> happy
โง่อย่างเดียวไม่ได้นะต้องโง่ด้วย
โอ้ต้องโง่มากด้วยล่ะ
โง่หรือโง่
อ่ะแล้วหลังจากนั้นมีการติดต่อสื่อสารกันไหม
พี่คิดว่าหนูยังจะคุยกับมันอีกเหรอ
แล้วมันจะโทรมาปะ
เนี่ยลมณ์รัวๆเลยเนี่ยมันยังมี
โทรมาด่าปะ
มันยังมีหน้าโทรมาอีกอะ
อ๋อแล้วด่าไหม
เออ
บอกวันนี้อยากแดกอะไร
ไอ้ยะ
<laughs> แล้วก็พาไปแดกด้วยเรื่องของเรื่องอ่ะ
เออ
โอ้
ไปเดี๋ยวพาไป
ก็ก็ก็เลี้ยงมันต่อไปใช่ไหม
เออ
อ่ะแล้วมีมีมีเคสไหนที่แบบเป็นแบบป๋าใจปั้มไหม
บ้า มี
เล่าให้ฟังหน่อย
ก็แบบ
ปั้มขนาดไหน
อยู่ๆก็มีแบบไป
ชอบท่อนแขนเนี่ย
ไปทำ
โอ้โห คนละปั้มแล้ว
ไปทำงานค่ะทำงานอยู่งานหนึ่งแล้วก็มีพี่โมเดลลิ่งเดินมาบอกว่าเออบังเอิญว่ามีแบบบอสพี่คนเนี้ย
ยังไงยังไง ผู้บริหารผู้บริหาร
เออเขาชอบ เอาเป็นมาห้าแสนนะพอไหม
โอ
เอ้อ
พอพอสำหรับพี่
วันเดียว
โอ้พี่พอเลยอ่ะพี่ยอมอึดเดียวอ่ะ
สวยเนาะแลดูสวยเนาะแต่เขาบอกว่า
อึดเดียวอ่ะพี่ยอมอึดเดียวเลยอ่ะ
แต่เขาบอกตอนแรกเขาบอกสอง
ห้าแสนต้องแลกกับอะไร
คืนเดียว
โอ
อืม
ไปกับ้เขาคืนเดียวโง่เนาะมีคนด่าว่าโง่
ไปกินข้าวใช่ไหมไปกินข้าว
ไม่ something
อ๋อ there's something
เออ ไปซ้ำไปซ้ำไป
เอ
about Mary
ซ้ำ
ออะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบ ไม่ไม่อะไม่โอเคไม่ไป
อยู่ในวงการนางแบบนี่อาเซียนี่
มีเยอะมากพี่ดู
เขาขอกันอย่างนี้เลยฮะ
พี่ดูอย่างแฟนหนูทุกวันนี้นี่เสียตังค์ให้หนูสักบาทแบบไม่มันอยู่ที่ใจ
มีแต่หนูเสียตังค์ให้เขาอย่างเดียว
เออ
เออ
ไม่จะบอกว่าแบบบางทีอ่ะคนเขาก็มองว่านางแบบแบบนะ มีแต่แนวนี้เขาก็เลยกล้าซื้อไงคะแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ทุกคนนะ
อ๋อ อ่าอ่าใช่ใช่
บางคนแบบไม่จำเป็นต้องเสียตังค์สักบาทแต่ว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความรู้สึกเรารู้สึกดีกับเขาเราก็ไปแล้วอะ
เออ
อยู่ที่ว่ามีม่านหรือเปล่า
เออ มีมีมีม่าน
ใช่
สีดำ
ม่าน
อืม
ม่านในลิมู
ใช่
แม่รู้ด้วยนะว่าหนูชอบสีดำ
ซีน
ใช่ครับ
อ่า
ดูจากเสื้อกับผิวก็รู้แล้วล่ะ
เออผิวทำไมอ่ะเดี๋ยวนี้เขาฮิตผิวแท
<laughs> ผิวแทนไงน้ำผึ้ง้โอ้มันตีจริงจังเลยเว้ย
น โอ
ก็ถือว่าอาเซียนนี่เข้าไม่เป็น
อืม
ต้องเข้ายังไงคะ
นะ
แบบอยู่ๆเดินมากดหนูเลยเหมือนพี่เพชรนะ
<laughs>
อยากลองไหม พี่เห็นว่ามันจะจบเบรกแล้วพี่จะเก็บแรงไว้อัดเบรกหน้าดีกว่า
เอ อเออ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ดีกว่านะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาออกไป
ครับ
hang out กันครับกับ
อ่า
Dude Sweet ครับ
ผู้ชายหน้าตาดีแต่แต่งตัวแย่แปลว่าไม่มีรสนิยม ใส่บ้างนิดหน่อย
ใส่บ้างใส่บ้างชุดอะไรที่แบบอยากให้ผู้ชายใส่มากที่สุด
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์